3 ปีครับ 12 มื้อ
3 ปี 12 มื้อ มื้อนี้บ่ครับ
แม่น มันออกวันที่ 4 เป็นลูกเอกมงคล ลูกเอกมงคลตัวที่ 4
ฮู้แท้วะ <laughs> หนักหลายปานใดแล้วครับนี่ ป๊าด พู้นน่ะ
ประมาณตันนี่แหละ เพราะว่าเฮาบ่ทันสั่งแบบ อันนี้ตอนไปงานชาติเดือนใดเหรอ มัน 900 กว่า งานชาติสกลน่ะ ยืนนิ่งๆ
โอ้ ยามไปประกวดก็สั่งก็ยืนจั่งซี้เลยบ่ครับนี่
ยืนก็มีห้นแน่ คันแบบควายเขามันอยู่นำโคกนำป่าเนาะ
ครับ
ก็คือพวกที่เขาเจ้าเลี้ยงอยู่เมือง ก็สิมีติง ก็สิมีอันนี้แน่ล่ะก็หยุดล่ะ บ่ทันลึงสถานที่นะ
ไปมาจักสนามแล้วครับบัดนี้
เท่าไหร่นะ สี่หรือห้า สี่มั้ง ไปงานชาติได้เข้ารอบ 10 ตัวสุดท้าย แล้วก็งานอุทัยได้ที่ 6 สุรินทร์ได้ที่ 4 สารคามได้ที่ 2
อืม
อุบลอีกเลย อุบลได้เข้ารอบสุดท้าย เพราะว่าขึ้นไปประกวดรุ่นฟันคู่แรกนะ
ครับ
ที่หน่อยของเขาอยู่ ที่ประกวดรุ่นฟันน้ำนม
พี่น้องสนใจน้ำเชื้อ ส่ำนี้มันทับแล้วแม่นบ่ครับนี่
ผสมตัวครับ อย่างเดียว บ่ทันรีด
นี่บานได้
เดี๋ยวนี้นะตัวพ่อพันธุ์
นี่บ่ล้านเจ็ด 2 ล้าน
โอ้โห ว่าหั้นขากลางเพิ่นสั่งเอาขาหุบของก็หุบปักหมดเลยแหม <laughs>
ชื่อว่าเอกวายุ
โอ้ เจ้าเอกวายุ
ใช่ ลงยูทูบบ่
ครับ
เปิดเบิ่งเด้อ ใช่ ใช่ เบิ่ง
ช่องไหน
ช่องตระกูลยนต์ ทีมงานตระกูลยนต์
มีรูปตัว
นี่ นี่มันละ ค่าที่เบิ่ง <laughs> เบิ่งอยู่เสียไป
3 ปี 12 วัน ลูกเอกมงคลกับแม่แพรใจแสวงฟาร์ม เพราะว่าแม่เขาอยู่กับขุนใจแสวงฟาร์มตอนนี้ แม่แพร ยืนดีๆ
พามาอาบน้ำนี่ครับ
ตอนนี้ผสมไปแล้ว 70 กว่าตัว แต่ว่าก็มีแต่ผสมกับแบบแม่บ้านๆ นำบ้าน
คือว่าหันหนาวเสีย
หันได้เบิดหนา
เบิ่งโตมันนะ เบิ่งทางข้างนี่ มันใหญ่ดีว่ะ
หนา
ว่าในวินอ้วนแล้ว ขาใหญ่กว่าลำชิงอีกนิดนึงเนาะ
ยืนยกขึ้น ยกมาขึ้น เอานอน
เอ้า เอ้า
มาอวยมาตั้งพี่ มาตั้งพี่ ท้ายพวกนี้สายปูเบิ่มเป็นสิได้ท้าย
เอกวายุ
ท้ายสิงาม ท้ายปีกพอยศ
อ๋อ
ยศ ขาหน้าอีกเรื่อง ขาหน้า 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 อ๋อ
มักจะลั่นสูงละลาม
ขวา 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 ขวา
เออ
มดแดงไฟกัด เอ้ย มดแดงทรายกัด เออ ไปอัน เอาไปประกวดอยู่อุบล เลยไปท่ายา
ยังอยู่น้ำให้เนาะ อย่าว่าบ่เห็นควาย มาแต่ฮู้จักว่ากล้วยงาม
อ้ายบ่ได้เอาเข้าไป พู้นอ้ายไปเอาไปเฮ็ดแต่งตัวอยู่คอก อยู่เฮือนพ่อใหญ่ต้อย มันมีหม่องอยู่ คนควายหลาย เดี๋ยว ไปอีก ไป
ยังว่าเห็นคักเห็นแน่ กล้วยเฮ็ดได้
นั่นล่ะกล้วยใหญ่ เห็นซัก เห็นดีๆ เห็นดีๆ อ่า
มันย่านเสียคำนี้บ่
มาละ
เอาไฟไว้ทางไหน
อ่า
อืม
ขาซ้าย ขาซ้าย ขาซ้าย
ฮู้กว่าคนอีก
ค่าผสมกะผสมจริงอย่างเดียวตอนนี้ 3,000
3,000 ว่าติครับ
ประกันสามเทื่อ
โอ้ ประกันสามเทื่อ
แม่น สิลงน้ำมั้ง นั่นลงน้ำเลยเนาะ
หลายขึ้น
ไปลงน้ำ
แต่ก็ได้ มืออื่น
ค่าดินจักบาท ค่าดิน